สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว novel เรื่อง ผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไปสโลว์ไลฟ์ที่ชายแดน เป็นของสำนักพิมพ์ PHOENIX ออกมาด้วยกันทั้งหมดหนึ่งเล่มแล้ว ราคาปกจะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ สำหรับเรื่อง ผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไปสโลว์ไลฟ์ที่ชายแดน มันจะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่มีชื่อว่ากีเดียน ตัวของเรดหรือกีเดียนเขาเป็นพี่ชายของผู้กล้าที่มีชื่อว่ารูดี้ สำหรับพลังคุ้มครองของพระเอกจะมีชื่อว่าผู้ชี้นำ ผู้ชี้นำเนี้ยมันจะเป็นพลังที่มอบให้กับคนธรรมดาที่เริ่มต้นที่เลเวลประมาณ สามสิบเอ็ด พูดง่ายๆคือจะเป็นเลเวลที่โกงเข้ามาสำหรับคนทั่วไปหรือนักรบทั่วไปที่เป็นอัศวินที่จะเก็บเลเวลได้จะเกษียณเนี่ยจะสูงสุดก็อยู่ประมาณ สามสิบ เพราะฉะนั้นพอพระเอกเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาก็จะมีเลเวลสูงเท่ากับอัศวินที่ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน ตรงนี้เองมันก็เลยทำให้พระเอกเก่งกาจเร็วกว่าคนอื่น แต่ว่ามันก็มีข้อเสีย ข้อเสียก็คือมันทำให้พระเอกไม่มี skill ไม่มีความสามารถอื่นเลย เพราะว่า พลังคุ้มครองที่ได้รับจากพระเจ้า แต่ละคนเนี่ยจะมีหนึ่งอย่าง ซึ่งสำหรับพระเอกเนี่ยคือการชี้นำมันก็แค่โกงเลเวลในช่วงต้น เมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆ อย่างเช่นนักรบ อย่างเช่นจอมปราชญ์หรืออย่างเช่นผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ เขาจะมี skill เฉพาะตัวที่ใช้ในการต่อสู้ แต่พระเอกมันไม่มีตรงนี้เลย ไม่มี skill ไม่มีความสามารถที่เป็นเฉพาะตัว สิ่งที่พระเอกทำได้ก็คือฝึกฝนความสามารถของคนทั่วไป โดยที่ไม่มี skill เฉพาะตัว เพราะนั้นในช่วงต้นพระเอกจึงมีความเก่งกาจมากกว่าคนอื่น แต่พอผ่านไปสักพักแล้วความเก่งกาจของพระเอกมันก็จะไล่ตามคนอื่นแทบไม่ทัน โดยเฉพาะคนที่มีอาชีพพิเศษอย่างผู้กล้าหรือจอมปราชญ์และหลังจากที่สามารถต่อสู้เอาชนะ หนึ่งในสี่ขุนพลของจอมมารได้เรียบร้อยแล้ว ตัวของ
อาเรียสหรือจอมปราชญ์ได้มาบอกกับพระเอกว่า
อยากให้เขาออกไปจากทีมผู้กล้า เพราะเขาเนี่ยเป็นตัวถ่วงในทีมผู้กล้า นี่คือสิ่งที่
อาเรียสได้บอกกับพระเอก
ซึ่งจริงๆแล้วพระเอกก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าฝีมือของเขาเนี่ยมันไล่ตามคนอื่นไม่ทัน เขาก็เลยตัดสินใจออกไป แต่ก่อนที่ไปเนี่ยเขาก็คิดจะไปล่ำลายังน้องสาวซึ่งเป็นผู้กล้า ปรากฏว่าภาพที่เห็นเนี่ยมันก็จะเป็นภาพที่
อาเรียสกอดน้องสาวเขาเขาตกใจก็เลยรีบวิ่งหนีไป
แล้วพอเขาวิ่งหนีไปเขาก็ไปยังเมืองชายแดน ไปใช้ชีวิตอยู่ในฐานะนักผจญภัยแรงดีทำหน้าที่เก็บสมุนไพร มีความฝันก็คืออยากที่จะเปิดร้านขายยา ทีนี้เองมันก็จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ว่ามันจะมีหมีอาละวาด ซึ่งหมีตัวนี้เป็น monster นะ จะชื่อแอร์แบร์เนี่ยครับผมมันอาละวาดอยู่ ก็จะมีการห้ามเข้าไปในป่า เพราะว่ามันมีสัตว์ร้าย แล้วมันก็จะมีเด็กคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นหลานของช่างไม้ ก็ป่วยเป็นโรคอย่างหนึ่งต้องใช้สมุนไพร พระเอกก็เลยรับหน้าที่เข้าไปเอาสมุนไพร ด้วยฝีมือของเขาด้วย skill ของเขาจริงๆแล้วนะครับความเก่งกาจของพระเอกเนี่ยมันน่าจะอยู่นักผจญภัยระดับ rank B ขึ้นเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเผยตัวนะพอเขาเข้าไปในป่าเขาก็เจอกลุ่มนักผจญภัย rank B กำลังต่อสู้อยู่กับหมีแล้วหมีมันหลบหนีมาแต่ทีเนี้ยมันจะมีคนที่ไม่ดีอยู่คนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนที่ใช้เวทก็เลยใช้เวทไฟเผาป่าเพื่อที่จะขับไล่หมีพระเอกก็เลยต้องรีบไปเก็บสมุนไพรก็เก็บได้เท่าไหร่ก็เก็บมาเท่านั้นเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยมันมีค่าก่อนที่โดนเผาไปทิ้ง และในระหว่างนั้นเองพระเอกก็ได้เจอกับอสูรกายหมีที่กำลังหลบหนีกลุ่มของนักผจญภัยระดับ B มาเขาก็เลยจัดการสังหารทิ้งก่อนที่เขาจะรีบเอาสมุนไพรกลับไปรักษายังเด็กนะครับซึ่งเป็นหลานของช่างไม้มันก็เลยทำให้ช่างไม้เนี่ยซึ้งในบุญคุณของเขา ก็เลยไม่คิดค่าแรงในการสร้างร้านยาให้แต่ว่าพระเอกต้องจ่ายค่าวัสดุเองมันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยสามารถเปิดร้านยาได้เร็วกว่าที่คิด แต่หลังจากนั้นเองนะครับผมเขาก็คาดคิดไม่ถึงว่าพอเขาเปิดร้านยาได้เนี่ยมันจะมีคนมาหาเขา ซึ่งคนที่มาหา
เธอคือนักผจญภัยระดับบีริทหรือตัวจริงก็คือริทเด็ดองค์หญิงของอาณาจักรแห่งหนึ่งที่พระเอกในสมัยที่อยู่ในทีมผู้กล้าเคยไปช่วยเหลือ
พอเจอพระเอกเธอก็มาพูดคุยจนสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่เธอเนี่ยแอบรักพระเอกมาตั้งนานแล้วนะเธอก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำงานที่ร้านของพระเอกพูดง่ายๆก็คือว่ามาอยู่ช่วยประกอบกับตัวพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ถึงแม้ว่าจะจัดการทุกสิ่งอย่างเก่งแต่ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องค่าเงินเพราะตั้งแต่เด็กเขาก็ไปทำงานที่กองทัพเป็นรองหัวหน้าหน่วยอัศวินบาฮามุที่เก่งกาจเพราะนั้นเขาก็เลยไม่เข้าใจเรื่องค่าใช้จ่ายสำหรับประชาชนทั่วไปเท่าไหร่การตั้งราคายาหรือการทำอะไรออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจกลไกของตลาดก็เลยได้ได้ตัวของลิสเลตหรือตัวลิสเนี่ยมาช่วยเหลือเพราะว่า potion ที่พระเอกทำมาคิดจะขายเนี่ยมันเป็นระดับ Extra Clear Potion ซึ่งมีคุณสมบัติดีกว่า potion ทั่วไปห้าเท่าเท่าออกมาขายเนี่ยมันจะมีปัญหาได้มันก็เลยทำให้ตัวลิสเลตเนี่ยที่คุยกับพระเอกนะก็คือเข้ามาช่วยเหลือโดยการว่าเธอจะเข้ามาทำงานที่ร้านแห่งนี้ซึ่งตอนแรกพระเอกก็เหมือนจะปฏิเสธไปมาๆก็เหมือนปฏิเสธไม่ได้ พอตกลงกันเรียบร้อยแล้วไงว่าตัวของลิสเนี่ยจะเข้ามาทำงานที่นี่ใช่ไหมตัวลิสเนี่ยก็ฉวยโอกาสเลยว่าเออไหนๆก็จะมาทำงานที่นี่แล้วไปมาก็ไม่สะดวกไหนๆก็ย้ายเข้ามาด้วยละกันก็เลยทำให้ตัวลิสเนี่ยอาศัยอยู่บ้านของพระเอกมากินข้าวฟรีมีการต่อเติมห้องน้ำมีการซื้อเครื่องเรือนอะไรพวกนี้นะครับ และทีเนี้ยมันก็จะตัดมาที่กลุ่มผู้กล้าเป็นการคั่นฉากในบางครั้งกล่าวถึงจอมป่าเนี่ยซึ่งทำงานไม่ได้เรื่องนะติดต่อประสานงานซื้อคงซื้อของอะไรเนี่ยไม่ได้เรื่องนะ มันก็เลยทำให้นักสู้มือเปล่าเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าเสบียงหมดบ้างเดินสับสนกลางทะเลทรายบ้างเขาก็เลยบอกว่าจะไปตามหาพระเอกก็เลยทะเลาะกันและก่อนหน้านี้มันก็จะมีผู้ใช้พูดอีกคนนึงออกจากกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วเพราะไม่พอใจจอมป่า ตรงนี้มันก็จะเป็นฉากที่ครูเซเดอร์คุยกับนักสู้มือเปล่าซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็ทราบว่าสาเหตุที่จอมป่าหรืออาเลสเนี่ยไล่พระเอกออกไปเพราะว่าตัวจอมป่ามาจากตระกูลที่ล่มสลายต้องการจะฟื้นฟูตระกูลโดยการต้องการที่จะแต่งงานกับผู้กล้า ก็เลยรู้สึกว่าพี่ชายเนี่ยเหมือนเป็นตัวขวางหูขวางตาก็เลยขับไล่ไป มันก็เลยส่งผลทำให้ทีมผู้กล้าเนี่ยค่อยๆจะแตกนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหตุการณ์หลังจากที่พระเอกออกจากทีมผู้กล้าไปแล้ว ในช่วงเวลาหนึ่งปี ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ตัวลิศนะมาอาศัยอยู่กับพระเอกใช่ไหมด้วยการที่ข้อเสนอของลิศเนี่ยเพราะว่าร้านยาของพระเอกเนี่ยมันขายไม่ค่อยดีไงเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยถ้าปกติเวลาพระเอกเป็นนักผจญภัยเก็บไปขายให้กับกิลกิลก็จะซื้อหมดแต่พอเป็นร้านยาของพระเอกเองกลับปรากฏว่ามันขายไม่ค่อยออก เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นถึงขนาดนั้นต่อให้รู้จักหมอยาก็ตามตัวลิศก็เลยเสนอว่างั้นลองมาทำเป็นอาหารยาดูไหมพูดง่ายคือทำให้แบบมันเป็นยาที่กินง่ายไงซึ่งพระเอกเนี่ยมีฝีมือในการทำอาหารอยู่แล้วเพราะว่าในสมัยที่เขาอยู่ในกลุ่มผู้กล้าเขาก็เป็นคนรับผิดชอบทำอาหารพูดง่ายคือทำหน้าที่ support กลุ่มทุกอย่างก็เลยทำมาเป็นคุกกี้ที่กินแล้วแก้ไข้แก้หวัดอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ขายดีตรงนี้เองมันก็เลยทำให้พระเอกนะครับกอดลิศด้วยความดีใจเพราะ พระเอกนะก็ค่อนข้างที่จะชอบลิศไงเพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดเผยมากพูดง่ายคืออยู่ใกล้แล้วสบายใจลิศเนี่ยชอบพระเอกมาตั้งนานแล้วนะ เนี้ย เรื่องราวก็จะเป็นเหตุการณ์ที่พระเอกใช้ชีวิตทั่วไปในเมือง มันก็จะมีเหตุการณ์ที่พระเอกนะครับผมอ่าทำสมุนไพรไปใช้ในโรงซาวน่านะเพราะว่าที่เมืองนี้ก็จะมีคนลาวซาวน่าใช่ไหมมันก็จะมีหญิงสาวเนี่ยเออเข้ามาซาวน่ากัน แล้วทีนี้สมุนไพรของพระเอกเนี่ยมันก็จะไปช่วยร้านซาวน่าที่กำลังปิดใช่ไหมเพราะว่าพอคนเนี่ยปกติซาวน่าคืออบไอร้อนแล้วที่มันก็จะมีกลิ่นสมุนไพรมันก็ทำให้มีกลิ่นหอมแล้วก็ช่วยรักษาโรคมันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาอบสมุนไพรเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่พระเอกกำลังอบสมุนไพรอยู่ ลิสนะครับผมกับ
นาโอ นาโอนี่เป็นแม่ของเด็กที่ป่วยที่พระเอกช่วยในตอนแรก
ก็จะเข้ามาอบสมุนไพรด้วยนะครับผมอ่าอันนี้เป็นต้นเนี่ยก็เป็นฉากเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นฉากที่นะครับลิสเนี่ยเสนอให้ทำคุกกี้อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้ว ระหว่างวันว่างของพระเอกนะครับผมนี้ก็จะมีการที่เรียกว่า อันนี้เป็นการจัดเลี้ยงน้ำชาครับตอนที่เปิดร้านนะครับผมของพระเอก ทีนี้เหตุการณ์ในชีวิตทั่วไปของพระเอกเนี่ยมันก็จะสงบสุขไปเรื่อยอย่างที่เห็นนะครับแต่ตัวของลิสเธอเป็นนักผจญภัย rank B ซึ่งในเมืองนี้จะมีอยู่สองคนก็มีอันแบร์นะครับคนหนึ่งที่ไม่ค่อยถูกกับพระเอกนะแล้วก็มีลิสเพียงแต่ว่าตัวลิสเนี่ยจะเป็นนักผจญภัยระดับ B ก็จริงแต่ว่าเธอเนี่ยทำงานคนเดียวความสามารถของเธอเนี่ยเทียบได้กับนักผจญภัยระดับ A เป็นคนที่เก่งกาจที่สุด ในขณะที่แอนแบร์เนี่ยทำงานเป็นกลุ่มพูดง่ายๆคือฝีมือก็จะด้อยกว่าพูดง่ายๆคือเป็นที่สองของเมืองพอลิสถอนตัวออกมาจากการไม่ยอมเป็นนักผจญภัยกลายมาเป็นแค่พนักงานในร้านขายยาเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไม่พอใจไม่ว่าจะเป็นเจ้าเมืองหัวหน้ากิลด์นักผจญภัยหรือขุนนางใหญ่โตเนี่ยก็จะมาหาเพื่อชักชวนให้ลิสเนี่ยกลับไปเป็นนักผจญภัยเหมือนเดิมแต่ในขณะที่ทุกคนนะกำลังคุยอยู่กับลิสใช่ไหมมันก็จะมีหัวหน้ากิลด์โจรเนี่ยเข้ามาซึ่งจะเป็นคนนี้นะสังเกตรูปนะครับผมอ่ะเขาจะเข้ามาคุยกับพระเอกเสนอเงินให้กับพระเอก หนึ่งหมื่น เหรียญเพื่อที่ให้ปล่อยตัวลิสไปซึ่งพระเอกก็ไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าสำหรับพระเอกเนี่ยเงินแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาเทียบกับตัวลิสไม่ได้อยู่แล้วสมัยก่อนเขาเคยเป็นขุนนางใช่ไหมเขาก็ได้เงินเยอะกว่านี้อยู่แล้ว
พระเอกก็เลยปฏิเสธไปและทีนี้เองตัวลิศก็กลับมาใช้ชีวิตอยู่อย่างปกติในร้านของพระเอกและทีนี้เองมันก็จะมีการตัดฉากเล่าถึงอดีตของลิศในสมัยที่เธอยังเป็นองค์หญิงอาณาจักรของเธอเนี่ยโดนล้อมแล้วพระเอกกับทีมผู้กล้าก็ได้ไปช่วยในระหว่างนั้นเองมันก็จะมีฉากที่อ่าต้องผ่านป่าซึ่ง คนที่นำทางเนี่ยก็คือเอลนะครับเป็นคนใช้ภูตที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าเป็นคนแรกที่ออกจากกลุ่มไปใช่ไหมที่ทะเลาะกันนักปราชญ์ถึงขนาดต่อสู้กันนะครับแทบจะเรียกได้ว่าถล่มโลกเลยนะฉากนั้นคนหนึ่งเรียกเมเทโอคนหนึ่งเรียกต้นไม้มารับนะอะไรประมาณนี้นะเนี่ยในระหว่างที่เดินผ่านป่าตัวเอลเนี่ยก็จะสนิทกับพระเอกใช่ไหมก็จะมีการ ถูกเนื้อต้องตัวกันคือตอนแรกลิศนางเอกของเราเนี่ยจะเป็นพวกปากร้ายซินเดอเรลล่ไงใช่ไหมคือไม่เคยชอบเวลามีผู้หญิงคนไหนเนี่ยมาถูกเนื้อต้องตัวพระเอกใช่ไหมเธอก็มีความรู้สึกเอิดอาการไม่พอใจนะในขณะที่ตัวเองชอบพระเอกแต่ก็ไม่กล้าพูดไงก็เลย ทำตัวเป็นโมโหกลบเกลื่อนความเขินตัวเองไปในขณะที่ได้อาบน้ำกับตัวของเอลนะซึ่งเป็นผู้ใช้ภูตคนนี้ ชื่อนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าจะชื่อว่า ยาลันดาร่านะครับผมอาจจะเป็นเอลคนนี้ครับผมยาลันดาร่านะ เธอก็ได้พูดกับลิศว่าเออลิศเนี่ยชอบพระเอกใช่ไหมก็ให้พูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงไปแล้วกันเพราะว่าเธอเนี่ยกับพระเอกจริงๆมีความรู้สึกเป็นแค่เพื่อนกันเพราะว่าช่วงชีวิตของมนุษย์กับเอลเนี่ยมันแตกต่างกันพูดง่ายๆคือคงจะรักกันไม่ได้หรอกเพราะเธอก็อยากให้มีใครสักคนนึงเนี่ย มาช่วยเติมเต็มความรู้สึกให้กับพระเอกในยามที่พระเอกท้อแท้หรือพระเอกสิ้นหวังเพราะถึงแม้ว่าพระเอกจะเก่งกาจแค่ไหนเขาก็ยังเป็นแค่คนธรรมดาเธอก็ยอมรับว่าเธอชอบพระเอกนะ แต่ว่าด้วยที่เธอเป็นองค์หญิงของอาณาจักรแห่งนี้หลังจากที่ขับไล่กองทัพจอมมารไปเรียบร้อยแล้วเธอก็ต้องอยู่ดูแลเมืองในระดับหนึ่งเรียกได้ว่าไม่สามารถออกเดินทางไปกับพระเอกได้จึงทำให้แยกจากกันไปก่อนที่จะมาเจอกันที่เมืองชายแดนแห่งนี้ มันก็จะเป็นการลาจากของลิศกับพระเอกชั่วคราวนะก่อนที่จะมาเจอกัน ซึ่งพอลิศเนี่ยได้กลับมาเจอพระเอกนะเธอก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขนะพูดง่ายๆคือถึงแม้ว่าจะมี นักผจญภัยที่ใช้ไฟคนหนึ่งอะซึ่งรู้จักอดีตของเธอเนี่ยมาแบล็กเมย์เพราะรับงานจากกิลจอเนี่ยมาให้แบล็กเมย์เพื่อที่จะให้ลิศเนี่ยออกไปจากเมืองนี้ให้ได้ก็มาแบล็กเมย์เธอพอเธอไม่ยอมรับข้อเสนอไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะเอาเรื่องไปรายงานที่อาณาจักรเก่าเธอเธอก็พร้อมที่จะยอมละทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนี้กับพระเอกในร้านยาแห่งนี้พอไอ้โจรเนี่ยมันก็คิดที่จะมาเผาร้านพระเอกมันก็รับรู้นะว่าพระเอกเป็นใครเพราะเคยเจอกันมาก่อนแต่ก็คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนกระจอกเพราะโดนไอ้จอมป่าเนี่ยหลอกลวงว่าจริงๆที่พระเอกได้อยู่ในทีมผู้กล้าเพราะว่าเป็นแค่พี่ผู้กล้าเท่านั้นแต่จริงเนี่ยพระเอกเก่งกว่าคนธรรมดานะต้องยอมรับว่าความเก่งกาจเขาเองเนี่ยคือเก่งกว่าคนธรรมดาแต่ว่าไม่เก่งกาจถึงขนาดพวกทีมผู้กล้ามันก็เลยทำให้โจรสู้ไม่ได้ไอ้โจรที่ใช้ไฟที่คิดจะมาเผาร้านของพระเอกเนี่ยมันก็โดนพระเอกขับไล่ไปพอมันกลับไปมันก็ไปโดนหัวหน้ากิลโจรซึ่งใช้งานมาสังหารทิ้งเพราะว่าไอ้โจรใช้ไฟคนนี้มันไปขู่เข็นลิศก่อนใช่ไหมทำให้ลิศไม่พอใจก็มาหาเรื่องเนี่ยเพราะว่าตัวลิศเนี่ยจะไปหาเรื่องกับกลุ่มกิลโจรใช่ไหมทำให้ผู้บริหารกิลโจรเนี่ยโดนสอบสวนอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นพูดง่ายๆคือไอ้โจรที่ใช้ไฟก็เลยโดนเก็บ พอลิสเนี่ยสามารถจัดการกับกิลโจรได้เรียบร้อยแล้วคือทำให้มันไม่กล้ามาหาเรื่องพระเอกนางอีกแล้วไม่กล้ามารบกวนความสุขของเธออีกแล้วเธอก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกตินะครับพอกลับมาถึงบ้านก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วพระเอกก็ชงนมอุ่นๆเนี่ยมาให้กินนะครับเธอก็ดื่มไปอย่างมีความสุขมันก็จะเป็นการจบเรื่องราวของพระเอกกับลิสในเล่มหนึ่งตรงนี้นะแต่ทีนี้มันก็จะมีตอนท้ายนิดนึง ที่จะกล่าวถึงน้องสาวของพระเอกซึ่งเป็นผู้กล้านะด้วยความที่เธอจริงๆเนี่ยเธอเป็นผู้กล้าทีเนี้ยมันจะกล่าวถึงความต้านทานแบบทุกอย่างกับความต้านทานแบบสมบูรณ์ของผู้กล้าที่เป็นน้องพระเอกเนี่ยมันจะเป็นความต้านทานแบบสมบูรณ์มันก็จะต้านทานทุกสิ่งทุกอย่างต้านทานอารมณ์ความรู้สึกทำให้ไม่นอน
ไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมนุษย์ปกติ
แทบจะเรียกได้ว่าไม่มีอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนเลย แม้จะโกรธแม้จะไม่พอใจก็ไม่สามารถทำอะไรได้
แม้จะไม่พอใจอาเรสจนทำร้ายเขาบาดเจ็บ แต่ก็ไม่สามารถทอดทิ้งเขาได้
เพราะเธอเนี่ยโดนพลังคุ้มครองของผู้กล้าเนี่ยบังคับให้ต้องต่อสู้ต่อไป ไม่สามารถทอดทิ้งยังเพื่อนพ้องที่รับบาดเจ็บสาหัสไม่สามารถโกรธแค้นใครได้ไม่สามารถออกไปตามหาพี่ชายได้พูดง่ายๆคือพลังคุ้มครองผู้กล้าเนี่ยมันจะต้องทำให้เธอทำหน้าที่ในการล้มจอมมารต่อไปแม้ว่าเธอจะไม่ชอบก็ตามนะอันนี้เป็นลักษณะพรคุ้มครองของน้องพระเอกสำหรับเล่มหนึ่งมันก็จบแค่นี้นะครับผมสำหรับเรื่องผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไปสโลไลฟ์ที่ชายแดนมันก็จะเป็นเรื่องราวของพระเอกที่โดนจอมป่านะขับไล่เพราะหวังจะเคลมน้องที่เป็นผู้กล้า เรื่องราวก็อย่างนี้จริงๆนะครับไม่มีอะไรอ่ะส่วนพระเอกก็จะไปใช้ชีวิตที่ชายแดนไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะจริงๆในเรื่องนี้มันก็ไม่ถึงกับสโลไลฟ์นะมันก็มีเรื่องราวมีอะไรมากมายนะครับผมมันก็เลยทำให้เราอ่านสนุกนะและตื่นเต้นไปกับมันสำหรับเรื่องราวของพระเอกนะเล่มแถมนะครับที่แถมมาเนี่ยมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ลิศเนี่ยกำลังโดนล้อมแล้วพระเอกโผล่มาช่วยก็จะเป็นการโชว์ถึงความซึนเดอเรสของตัวลิศนะไม่มีอะไรมากมาย อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับผมอ่าเป็นเรื่องสั้นใช่ไหมด้านหลังก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับผมอ่าก็จะมีประมาณนี้ละกันนะครับ ถ้าถามความรู้สึกของผมนะในการอ่านใช่ไหม มันก็คล้ายๆกับหลายๆเรื่องนะเพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะที่หลังจากที่ว่าเออเขาเลิกคิดการไปต่างโลกแล้วเนี่ยมันก็จะคิดอีกแบบหนึ่งก็คือว่า พระเอกที่โดนไล่ออกจากกลุ่มเราจะสังเกตได้หลายอย่างเลยครับว่าจะมีทีมผู้กล้าแล้วพระเอกก็ขับโดนขับไล่บางเรื่องก็จะเป็นกองทัพจอมมารพระเอกก็โดนขับไล่นะแล้วพอพระเอกโดนขับไล่ไม่ว่าจะเป็นไอทีมผู้กล้าไอกองทัพจอมมารเนี้ยก็จะเริ่มต้นรู้สึกเห็นถึงความสำคัญของพระเอกพอไม่มีพระเอกซึ่งแบบไม่เก่งไม่มีเบ๊ประจำกองทัพเนี่ยเหมือนกับว่าเออกองทัพมึงทำอะไรไม่ได้ทีมผู้กล้ามึงทำอะไรไม่ได้มันก็จะคล้ายๆกัน ซึ่งในแต่เรื่องเนี่ยมันก็จะโฟกัสนะครับว่าเออพระเอกนะแต่ละคนนะไปเป็นยังไง ซึ่งพระเอกบางคนเนี่ยก็จะไปหลงนมของเอ่อลูกสาวชาวบ้านไม่ใช่ ซึ่งพระเอกบางคนก็จะไปใช้ชีวิตเป็นนักผจญภัยอยู่ในบางหมู่บ้านอะไรประมาณนี้ไปได้ลูกสาวหัวหน้าหมู่บ้านอะไรประมาณนั้นนะหรือบางเรื่องนะครับผมก็จะไปรับเด็กมาเลี้ยงก็มีนะครับก็กลายเป็นว่าอ่าเป็นคุณพ่อลูกติดเลี้ยงต้อยไปแต่เรื่องเนี้ยพระเอกมีความฝันว่าเออเขาอยากจะเปิดร้านขายยาใช้ชีวิตไปวันๆแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีก็จะมีองค์หญิงที่เคยรู้จักซึ่งเป็นนักผจญภัยระดับบีปลอมตัวหนีออกมาจากวังนะครับผมพูดง่ายคือมาทำงานเป็นนักผจญภัยผมไม่อยากมีปัญหาเรื่องสืบราชวงศ์สืบสมบัติอะไรพวกนี้ก็มาเจอแล้วก็มาใช้ชีวิตด้วยกัน อารมณ์มันก็ให้เหมือนกับว่าเออคนเก่งกาจสองคนนะที่มีอดีตนะครับเคยเป็นวีรบุรุษวีรสตรีมาแต่งงานกันแล้วก็มาใช้ชีวิต slow life นะประมาณนั้นน่ะนี่มันคืออารมณ์นะเพียงแต่ว่ามันก็จะมีกลุ่มที่ว่าเออไม่เจียมเนื้อเจียมตัวไม่รู้ว่าไอ้สองคนนี้มันเก่งมาหาเรื่องอันนี้นี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆเลยครับเรื่องนี้นะครับซึ่งสำหรับความสนุกของมันนะผมบอกได้เลยว่ามันก็ออกมาแนวเอ่อ light novel ทั่วไปคือมันทำให้เราอ่านได้เรื่อยๆอ่านได้สนุกอ่านได้เพลินๆมันไม่มีจุดที่ว่าน่าเบื่อนะมันอ่านได้เรื่อยอ่านจนจบไงไม่มีจุดที่ว่าเออมันไม่สนุกรู้สึกน่าเบื่อรู้สึกซ้ำซากจำเจนะเพราะว่ามันก็แปลออกมาได้อย่างลื่นไหลดำเนินเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับมีจุดพีคระดับหนึ่งไม่ถึงขนาดเรียบราบเป็นเส้นตรงนะแต่มันก็ค่อยๆมีเออเริ่มต้นธรรมดากลางเรื่องก็ค่อยๆขึ้นไปนิดนึงตกมาหน่อยแล้วก็ขึ้นไปอะไรประมาณนี้พูดง่ายๆคือมันเป็นเรื่องที่ ถ้าเกิดเราอ่านได้นะครับผมมันก็อ่านได้เรื่อยไงมันก็มีหลายๆจุดนะครับที่เวลาเราอ่านเนี่ยเราก็มีความรู้สึกลุ้นไปกับมันนะแต่จริงๆมันก็เหมือนกับขายความน่ารักของตัวละครความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมากกว่านะไอ้พวกฉากลุ้นฉากระทึกไอ้พวกนี้มันไม่ค่อยมีหรอก มันจะขายถึงเอ่อความน่ารักของนางเอกแล้วก็ความขี้อายของพระเอกอะไรประมาณนี้ที่เออมันจีบกันแบบน่ารักน่ารักมากกว่าเรื่องนี้นะมันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกว่าเออมันเหมือนเป็นเรื่องราวหลังเกษียณของ วีรบุรุษอะไรพวกนี้ไงใช่ไหมมาใช้ชีวิตมากกว่านะส่วนไอ้มุกที่ว่าเออฉากต่อสู้ฉากต่อสู้เนี่ยมันมีไหมมันก็มีนะพอมีให้ตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายอย่างอย่างเช่นไอ้ตอนที่โจรที่เป็นผู้ใช้ไฟเนี่ยจะมาเผาร้านเขาเองเนี่ยมันก็แค่แป๊บเดียวไงคือมึงโผล่มามึงสู้ไม่ได้มึงก็ไปพูดง่ายคือเหมือนเป็นตัวประกอบอะมันไม่ได้เก่งกาจอะไรที่ว่าเออจะมาทำให้เรื่องมันพีคไงใช่ไหม เพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับผมว่าเรื่องเนี้ย ถ้าอ่านจริงๆอ่ะมันก็อ่านได้เพลินๆนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผมผมเนี่ยว่าแรงเนี่ยเออมันก็ให้หัวเราประมาณ A ลบ นี่คือแรงที่ส่วนสาเหตุที่ผมเคยให้แรงอ่ะผมเคยบอกแล้วไงว่าผมไม่ได้ให้ว่าในเรื่องมันดีในเรื่องมันสุดยอดนะแรงที่ผมให้เนี่ยคือแรงที่ว่าเวลาเราอ่านเนี่ยเรารู้สึกอินไปกับมันแค่ไหนรู้สึกสนุกไปกับเรื่องราวมันแค่ไหนคือเราอาจจะต้องโยนเหตุผลโยนหลายๆอย่างไปนะ คือผมไม่ได้ตัดสินว่าเรื่องนี้มันดีไม่ดี แต่ผมตัดสินว่าเรื่องนี้มันอ่านสนุกไม่สนุก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมอ่านเนี่ยผมก็อ่านไปเพลินๆอ่านได้เรื่อยๆเนี่ยเออหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมทั้งลักษณะนิสัยของนางเอกลักษณะนิสัยของพระเอกเรื่องราวโดยรวมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมแน่นอนครับรวมแม้กระทั่งฉาก service นะ สิ่งเหล่านี้มันลุ้นแล้วปรากฏออกมานะครับผมมันก็เลยทำให้เออเรามีความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันอยู่ในระดับ A ลบ สาเหตุที่ว่าทำไมเป็น A ลบก็เพราะว่าไม่ให้ A เลยก็คือว่ามันก็ รู้สึกว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะเรียบไปนิดนึงมันไม่มีจุดอะไรที่ชวนพีคไงมันก็เลยเอออ่านได้อ่านสนุกอ่านเพลินๆนะ แต่ไม่ถึงขั้นที่ว่าเออเราจะลุ้นระทึกอินไปกับมันไงผมก็เลยให้ A ลบไปก่อนสำนวนการแปลอะไรพวกเนี้ยค่ายเนี้ยพูดกันตรงๆคือมันมาตรฐานของเขาอยู่แล้วล่ะคือเขาไม่มีแปลผิดไม่มีแปลไม่ดีแน่นอนว่าอาจจะมีถูกใจไม่ถูกใจอีกเรื่องนึงนะแต่โดยรวมผมคิดว่าเออมันแปลค่อนข้างได้สมบูรณ์แบบ เวลาเราอ่านเราก็เลยอ่านได้เพลินๆอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้นะครับผมถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะที่สำหรับใครนะครับชอบเรื่องแบบเบาๆนะแต่ก็ไม่ถึงกับเบามากพอมีฉากเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้มาให้เรื่องระทึกนิดหน่อยมันก็จัดได้ว่าเป็นอีกเรื่องนึงอ่ะที่สำหรับคนชอบสาย slow life มีเหตุการณ์แทรกนิดนึงนะครับน่าจะหามาอ่านนะครับผมซึ่งในเรื่องนี้มันก็ยังมีปริศนาหลายๆอย่างนะครับที่แฝงไว้นะ เหมือนกับอ่าพรคุ้มครองของผู้กล้าเนี่ยจริงๆดูแม่งเหมือนคำสาปหรือเปล่ากูก็ไม่รู้นะแต่มันก็เป็นพล็อตที่คนเขียนเขาเขียนมานะครับผมคิดไว้นะครับมันก็จึงเป็นอีกเรื่องนึงเนี่ยเออทำให้เราสนใจอยากอ่านและอยากติดตามต่อสำหรับเรื่องผมโดนกลุ่มผู้กล้าขับไสเลยต้องไป slow life ที่ชายแดน ซึ่งเรื่องนี้จริงๆมันก็ไม่ slow life นะครับผมแน่นอนว่ามันก็อุดมไปด้วยสิ่งที่ light novel ทั้งหลายมีนะครับผมสาวน่ารักซินเดอเรลล่านะครับฉาก service อย่างที่เห็นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครชอบสายนี้นะครับมาแนวนี้ผมก็ว่าเออนะมันก็เป็นเรื่องที่แบบเออเราไม่น่าจะพลาดนะครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผมอ่าสวัสดีครับ